วาดรูปหารายได้เสริมขาย Digital Product รับเงินยังไง มีช่องทางไหนในการรับเงินบ้าง และเดี๋ยววันนี้หวานจะมาสอนสมัคร Payoneer สำหรับการรับเงินจากการขาย Digital Product ค่ะ การขาย Digital Product นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเว็บต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ โดยการรับเงินจากเว็บต่างชาตินะคะ ส่วนใหญ่ก็จะรับเงินผ่านตัวกลาง ก็จะมี Payoneer Paypal แล้วก็จะมีเว็บอื่นๆอีกนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวหวานจะขอพูดถึงในเรื่องของ Payoneer แล้วก็ Paypal แล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็น 2 อันที่หวานใช้อยู่หลักๆ ในตอนนี้นะคะ ระหว่าง Paypal กับ Payoneer เลือกใช้อันไหนดีสำหรับหวานนะคะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วถ้าย้อนกลับไปนะ หวานใช้อยู่อันเดียวก็คือ Paypal นะคะ แต่ช่วงหลังๆนี้นะคะ มันก็เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับการรับเงินผ่าน Paypal หลายคนเจอปัญหาเรื่องของการโดนกันเงิน ไม่สามารถกดเงินออกมาได้บ้างนะคะ ช่วง 1 ปีถึง 2 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ถ้าใครได้ใช้ Paypal ในการรับเงินอยู่นะคะ ก็จะรู้ว่ามันมีการยุ่งยากในการทำเอกสารต่างๆ หลายๆรอบนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีปัญหาอยู่หลายๆรอบเหมือนกันนะคะ ช่วงที่มีปัญหาเยอะๆนะคะ หวานก็เลยตัดสินใจในการสมัคร Payoneer เพิ่มเข้ามานะคะ เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการรับเงินจากการขาย Digital Product ค่ะ โดยในตอนนี้นะคะ ถ้าเว็บไหนที่สามารถใช้ Payoneer ได้นะคะ หวานก็จะย้ายจากการใช้ Paypal มาใช้ Payoneer ทั้งหมดเลยนะคะ จะมีอยู่เว็บเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับร้านหวานนะที่ไม่สามารถใช้ Payoneer ได้นะคะ ก็คือ Etsy ค่ะ Etsy เนี่ยจะรองรับการจ่ายเงินสำหรับ Paypal เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหวานก็เลยยังจำเป็นที่จะต้องใช้ Paypal อยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นโดยความคิดของหวานนะคะณตอนนี้นะปี 2022 นี้นะคะ หวานก็ชอบ Payoneer มากกว่าค่ะ เรทอัตราแลกเปลี่ยนเหมือนกันไหมระหว่าง Paypal กับ Payoneer โดยประสบการณ์ของหวานนะคะ ที่ได้ใช้มาทั้ง Paypal และ Payoneer นะคะ ในส่วนของ Payoneer เนี่ยเรทอัตราแลกเปลี่ยนจะดีกว่า Paypal ค่ะ
นอกจากเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็ยังมีเรื่องของค่าธรรมเนียมที่เราจะต้องคำนึงถึงด้วยนะคะ ในส่วนของ Paypal นะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมถ้าคุณโอนเงินต่ำกว่า 5,000 บาทนะคะ ก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 50 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าถอนเงินมากกว่า 5,000 บาทนะคะ ค่าธรรมเนียมตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ต้องเสียนะ นอกจากค่าธรรมเนียมในการโอนเงินแล้วนะคะ ก็ยังมีค่าธรรมเนียมในการรับเงินจากเว็บต่างๆด้วยนะคะ Paypal เนี่ยก็จะรับเงินผ่านเว็บต่างๆ โดยการหักเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 4.4% บวกค่าธรรมเนียมคงที่ของประเทศไทยนะคะ อยู่ที่ 11 บาทนะ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ อยากเปิดใช้บัญชี Paypal สำหรับการรับเงินนะคะ หวานต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ย Paypal เขายังไม่เปิดให้คนไทยเปิดบัญชี Paypal สำหรับการรับเงินนะคะ ใครอยากเปิดบัญชีนะคะ ก็อาจจะต้อง ติดตามข่าวสารจากทาง Paypal Thailand ไว้นะคะ ดูฝั่ง Paypal ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่าธรรมเนียมของ Payoneer กันบ้างนะคะ ค่าธรรมเนียมในการรับเงินของ Payoneer โดยทั่วไปนะคะ ถ้ารับเงินต่ำกว่า 100 ดอลลาร์นะคะ จะเสียค่าธรรมเนียม 1 ดอลลาร์ต่อ transaction ค่ะ พวกเว็บ Amazon เว็บ Redbubble นะคะ ก็จะใช้เกณฑ์ค่าธรรมเนียมตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้ารับเงินมากกว่า 100 ดอลลาร์เนี่ย ค่าธรรมเนียมตรงนี้จะไม่มีนะคะ ยกเว้นเว็บ Shutterstock นะคะ Shutterstock เนี่ยถ้ารับเงินผ่าน Payoneer จะไม่มีค่าธรรมเนียมในการรับเงินค่ะ ส่วนเว็บ Adobe แล้วก็ Canva นะคะ จะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 3 ดอลลาร์ต่อ 1 transaction ค่ะ ส่วนค่าธรรมเนียมในการถอนเงินของ Payoneer นะคะ จะต้องเสีย 2% ของจำนวนเงินที่ถอนค่ะ
และเดี๋ยววันนี้เนี่ยหวานก็จะมาสอนทุกคนสมัคร Payoneer ด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการสมัคร Payoneer นะคะเดี๋ยวหวานจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ช่อง YouTube หวานนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะ
ข้อดีของการสมัคร Payoneer ผ่านลิงก์ของหวานนะคะ เมื่อคุณมีรายได้เข้า Payoneer มาครบ 1,000 เหรียญ คุณก็จะได้โบนัสไปเลย 25 เหรียญค่ะ ส่วนหวานที่เป็นเจ้าของลิงก์นะคะ เมื่อคุณได้รายรับครบ 1,000 เหรียญ หวานก็จะได้ 25 เหรียญเช่นเดียวกันค่ะ ก่อนสมัครก็สามารถอ่านรายละเอียดก่อนได้นะคะ เดี๋ยวหวานจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ
ก็กดเข้าไปในลิงก์ Payoneer เลยนะ เปิดไปหน้าแรกนะคะ คุณก็จะเจอหน้าเว็บแบบนี้นะคะ ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สามารถที่จะมาเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้นะคะ ตรงรูปลูกโลกตรงนี้นะ ก็สามารถเลือกเป็นภาษาไทยได้นะคะ จะได้ดูง่ายๆนะ โอเค แล้วเราก็กดเริ่มกันเลย ปุ่มเริ่มกันเลยตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หน้าเว็บจะพาเข้าสู่หน้านี้นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ เป็นบัญชีที่เหมาะสมกับเรานะคะ มีทั้งฟรีแลนซ์ทำออนไลน์ หน่วยงาน outsource ทางไกล ผู้ขายอีคอมเมิร์ซนะคะจากที่อ่านมานะคะของเราเนี่ยน่าจะเข้าข่ายในเรื่องของการทำฟรีแลนซ์มากกว่านะคะ ก็เลือกอันแรกไปค่ะ แล้วก็มาหน้านี้นะคะ เขาก็จะถามว่าเราเนี่ยมีรายได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครลงขายเดี๋ยวเราก็จะมีการรับเงิน เพราะฉะนั้นก็สามารถเลือกต่ำกว่า 500 USD ได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ได้มากกว่านั้นจะคลิกเลือกมากกว่านั้นก็ได้นะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะพาเข้าสู่หน้านี้นะคะ เราก็อ่านรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะ ว่าตรงกับเราไหมนะ เพราะว่าเราเลือกเป็นฟรีแลนซ์ทำอาชีพออนไลน์เนาะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถที่จะกดแชทถามตรงนี้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ โอเค ถ้าอ่านแล้วโอเคเหมาะสมกับเรานะคะ เราก็กดลงทะเบียนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเริ่มเข้าสู่การกรอกแบบฟอร์มเพื่อสมัคร Payoneer แล้วนะคะ ในหน้านี้นะ ส่วนด้านบนนะคะ เขาก็จะถามว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นบริษัทนะคะ ถ้าเราไม่ได้จดบริษัทนะคะ ก็เลือกบุคคลธรรมดาไปนะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ทั้งชื่อนามสกุล อีเมล วันเกิดนะคะ ทุกอย่างจะต้องเป็นภาษาอังกฤษให้หมดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใส่โค้ดด้านล่างนะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นการใส่รายละเอียดการติดต่อนะคะ ทุกอย่างกรอกตามความจริง แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ในส่วนของที่อยู่แล้วก็หมายเลขมือถือนะคะ ถ้าใครเคยมีบัญชี Payoneer แล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าใส่เบอร์เดิมที่เราเคยสมัครไว้นะคะ เดี๋ยวบัญชีใหม่เนี่ยจะถูกปิดนะ ถ้าใครเคยมีบัญชี Payoneer อยู่แล้วหวานก็แนะนำว่าไม่ต้องสมัครใหม่นะคะ ก็ใช้บัญชีเดิมไปได้เลยนะคะ เมื่อเราใส่เบอร์มือถือเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มสีส้มๆตรงนี้ค่ะ ที่เขียนว่าส่งรหัสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทางระบบเนี่ยเขาก็จะทำการส่งรหัสเข้ามือถือของเรานะคะ เราต้องเอารหัสนั้นนะมากรอกที่ช่องนี้ค่ะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดความปลอดภัยนะคะ ให้เราตั้งรหัสผ่านของ Payoneer Account นี้นะคะ ก็เขาก็จะมีเงื่อนไขของการตั้งรหัสผ่านอยู่เหมือนกันนะคะ ต้องมีตัวอักษรอย่างน้อย 7 ตัวอักษร แล้วก็ มีตัวเลขด้วยนะคะ แล้วก็เลือกคำถามรักษาความปลอดภัยค่ะ เขาก็มีคำถามให้เราเลือกนะ ซึ่งจะเป็นคำถามที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเป็น Account เรื่องของเกี่ยวกับการเงินนะคะ เราก็ชอบคำถามไหนเราก็เลือกคำถามนั้นนะคะ แล้วก็กรอกลงไปเป็นภาษาอังกฤษทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะ หลังจากนั้นนะคะข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเลขบัตรประชาชนนะคะ หรือว่าใครอยากจะใส่เป็นเลขพาสปอร์ตก็ได้นะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ หน้าสุดท้ายนะคะ จะเป็นการเพิ่มบัญชีธนาคารลงไปนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเป็นบัญชีส่วนตัวหรือว่าบัญชีธุรกิจนะคะ บัญชีของเราเป็นประเทศไทยนะคะ ตรงนี้ก็เลือกเป็นประเทศไทย แล้วก็สกุลเงินเป็นไทยบาทนะ เพราะว่าเราต้องการจะแปลงเงินมาเป็นเงินไทยเข้าบัญชีไทยของเรานะคะ หลังจากนั้นก็เลือกชื่อธนาคารค่ะ แล้วก็ใส่เลขบัญชีธนาคารลงไปนะคะ แล้วก็กดส่งได้เลยค่ะ พอเรากดส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เว็บไซต์จะพาเราเข้าสู่หน้าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อันนี้นะเขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการตรวจสอบอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องเช็คอีเมลเรื่อยๆนะคะ ว่าได้รับอีเมลจาก Payoneer ไหมนะคะ เพราะว่า Payoneer เนี่ยเขาจะทำการส่งอีเมลยืนยันมาให้นะคะ เราก็เข้าไปในอีเมลแล้วก็กดยืนยันนะคะ เพื่อเปิดใช้ Payoneer ค่ะ หลังจากที่เรากดยืนยันอีเมลแล้วนะคะเราก็ลองมาล็อกอินใน Payoneer อีกรอบนึงนะคะ พอกดล็อกอินขึ้นมานะคะ เขาจะให้ตั้งเป็น two step verification นะคะ ก็คือเขาจะส่งโค้ดเข้ามาในเบอร์มือถือของเราที่เราได้ใส่ไว้นะ แล้วเราก็นำโค้ดที่เราได้นะคะจาก SMS นะคะมากรอกแล้วก็ submit ค่ะ พอเราล็อกอินเข้ามาใน Payoneer แล้วนะคะ เขาก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เราอัปเดตการตั้งค่าความปลอดภัยนะคะ พอคลิกเข้ามาเนี่ยเขาจะมีคำถามเพิ่มขึ้นมานะ เป็น 3คำถามเลยนะคะสำหรับหน้านี้นะ เราก็เลือกคำถามที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็ตอบลงไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยหวานอยากให้ทุกคนจดไว้ด้วยนะว่าเลือกคำถามอะไรไว้แล้วก็ตอบคำตอบอะไรไปนะคะ เพราะว่าเวลาที่บัญชีมีปัญหานะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นการยืนยันได้นะคะ ว่าเราเป็นเจ้าของบัญชีนะ หลังจากนั้นก็กดเปลี่ยนได้เลยค่ะ เขาก็จะส่งรหัสมาให้ทางเบอร์มือถืออีกรอบนึงนะคะ เราก็เอามากรอกตรงนี้นะ แล้วก็กดส่งได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เรากด done ออกมาแล้วนะคะ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะ เราก็กดปุ่มเริ่มกันเลยได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะคะ บัญชี Payoneer ของเรานะคะ หลังจากที่สมัครนะคะ ในช่วงแรกๆเนี่ยเมนูด้านซ้ายจะยังมีเมนูประมาณนี้อยู่นะคะ ก็คือหน้าหลักถอนโอน กิจกรรมบัญชี ธนาคารและบัญชี แล้วก็เครือข่ายธุรกิจนะคะ แต่ว่ามันยังไม่มีเมนูที่เราจะสามารถเข้าไปเอา routing number ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ระบบเขาได้ยืนยันก่อนนะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้ามาอีกทีเนี่ยเราก็จะมีเมนูที่ชื่อว่ารับการชำระเงินแล้วนะคะ ในส่วนของเมนูตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่เราเอาไว้ ใช้ในการกรอกรายละเอียดตามเว็บต่างๆนะคะพอกดเมนูรับการชำระเงินเข้ามานะคะ ให้เราไปกดที่บัญชีรับเงินนะ ทีนี้เนี่ยของหวานที่สมัครนะคะ เขาก็จะมี default มาเลยนะ ว่าเป็นอังกฤษกับสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งปกตินะคะ เวลาที่เรารับเงินจากการขาย Digital Product นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะรับเป็นหน่วยเงิน USD นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหวานก็จะเลือกเป็นสหรัฐอเมริกานะ ถ้าคุณกดปุ่มตรงนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะมีรายละเอียดบัญชีต่างๆของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อธนาคาร routing number หมายเลขบัญชี ประเภทบัญชีนะคะ แล้วก็ชื่อผู้รับนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นรายละเอียดที่จะต้องเก็บเป็นความลับนะคะ และรายละเอียดตรงนี้เนี่ยใช้สำหรับในการกรอกข้อมูลเวลาไปรับเงินตามเว็บไซต์ต่างๆ จากต่างชาตินะคะ หลายๆ คนสงสัยนะคะว่า routing number เนี่ยเอามาจากไหนเวลาที่ไปกรอกตามเว็บต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก Redbubble อะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะถาม routing number เนาะก็เข้ามาในหน้านี้ละค่ะ แล้วก็ copy routing number ไปนะคะ แล้วก็ไปใส่ในตามเว็บต่างๆนะคะ เวลากรอกรายละเอียดการรับเงินนะ และสำหรับใครนะคะที่ขายมาสักพักแล้วก็เริ่มมียอดเงินเข้ามาแล้วนะคะ ในหน้าแรกของ Payoneer นะคะ เขาก็จะโชว์ยอดเงินเลยนะว่าเรามียอดเงินสกุลเงินไหนบ้างที่เข้ามาอยู่ในบัญชีของเรานะคะ และถ้าสมมุติว่าคุณต้องการที่จะเบิกเงินจาก Payoneer เพื่อเข้าบัญชีของไทยนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่กดตรงนี้นะคะ มันจะมีคำว่าถอนเงิน หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะคือ withdraw นะคะ ก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่กดปุ่มถอนเงินแล้วนะคะ หน้านี้เนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดของการถอนไปยังธนาคารของไทยแล้วนะคะ เราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะถอนจากบัญชีค่าเงินอะไรนะคะ แล้วก็ไปยังเนี่ยก็จะเป็นบัญชีธนาคารที่เราได้กรอกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เราก็ใส่จำนวนที่เราต้องการจะถอนนะ หลังจากนั้นเนี่ยทางระบบเขาก็จะทำการแปลค่าเงินตามเรทเงินของวันนั้นให้เลยนะคะ ว่าเราจะได้เป็นเงินไทยกี่บาทนะคะ แล้วเราก็กดถอนเงินได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับการสมัคร Payoneer และการถอนเงินออกจาก Payoneer ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะเปิดบัญชี Payoneer นะคะ เพราะมีหลาย ๆ คนก็ถามหวานมาเหมือนกัน ถ้าใครติดปัญหาอะไรในการสมัคร Payoneer นะคะ หวานแนะนำว่าให้แชทคุยกับเจ้าหน้าที่หรือว่าติดต่ออีเมลโดยตรงกับทาง Payoneer ได้เลยนะคะ เพราะว่าบัญชี Payoneer เนาะมันก็เป็นบัญชีการเงินอย่างหนึ่งนะคะ หลาย ๆ ข้อมูลก็ควรจะเก็บเป็นความลับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถติดต่อไปทาง Payoneer ได้เลย แล้วก็ทาง Payoneer เนี่ยเขาก็มี Payoneer ประเทศไทยด้วยนะคะ call center เนี่ยเขาก็พูดไทยได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็สามารถให้ข้อมูลได้อย่างครบถ้วนเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงหวานจะแปะข้อมูล contact นะคะต่างๆ ที่หวานมีนะ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะคะ เผื่อจะช่วยสำหรับใครที่มีปัญหาหรือมีคำถาม อยากจะโทรสอบถามกับทาง Payoneer นะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้หวานต้องไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย